สวัสดีค่ะ พบกับสาวนวลกกอกนะคะ ตอนนี้นะคะ สาวนวลก็ขึ้นมาถึงถ้ำภูผาแอกแล้วนะคะ นี่นะคะก็คือรูปของหลวงปู่ลิ้นนะคะ แล้วก็พระพุทธรูปของหลวงปู่ลิ้นนะคะ วันนี้ก็เป็นวันออกพรรษา โดยตามประเพณีแล้วบ้านกกอกนะคะ ถ้าออกพรรษานี้จะพากันเย็บขัน ภาษาพูไทยเรียกว่าขันมาเบ่งนะคะ เดี๋ยวสิพากันเย็บขันมาเบ่งขึ้นมาถวายหลวงปู่ลิ้นเด้อค่ะเด้อ ขันมาเบ่งนี่ก็คือภาษาไทยก็เรียกว่าบายศรีนะคะ นี่นะคะ บายศรีขึ้นมาถวายหลวงปู่ลิ้นนะคะ นี่ก็พระพุทธรูปนะคะ ของหลวงปู่ลิ้น ข้างบนนี้ผู้หญิงขึ้นไม่ได้นะคะ ขึ้นได้แต่ผู้ชาย ตอนสมัยยังน้อยพุ้นนะคะ สาวนวลก็ขึ้นมากับแม่เด้อค่ะเด้อ ตอนยังน้อยย่างขึ้นมา โอ้ย เหนื่อยนะคะ ขึ้นมาถ้ำภูผาแอกนี่นำอาหารขึ้นมาบ่ได้เด้ค่ะ เพราะว่าหลวงปู่ของเฮาเพิ่นก็ฉันเจเด้อค่ะเด้อ เพิ่นก็ฉันแต่หน่อไม้ ฉันแต่ผัก ตำแจ่วเนี่ยค่ะ พวกรสดี น้ำปลา น้ำมันหอยนี่ก็เอาขึ้นมาไม่ได้เด้อค่ะ เอาขึ้นมาไม่ได้นะคะ เอาขึ้นมาได้แต่เกลือกับผงชูรสเท่านั้นนะคะ แล้วหลวงปู่เพิ่นก็ สมัยเพิ่นยังมีชีวิตอยู่ เพิ่นก็อาศัยอยู่บนถ้ำนี้นะคะ ถ้ำภูผาแอก มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่อยู่หนึ่งองค์นะคะ FC เห็นเล็กๆ สีขาวตรงนั้นไหมคะ เลยสาววันไปนะคะ มันอยู่บนก้อนหินนะคะ หน้าถ้ำเลยนะคะ นั่นคือรังผึ้งนะคะ ใหญ่นะคะ นี่นะคะ ขาวๆ นี่ค่ะ รังผึ้ง แต่ว่าล้างไปแล้วนะคะ แต่ก่อนนะคะ ถ้าใครที่ขึ้นมาแล้วนำอาหารขึ้นมา หรือ นำสิ่งที่ไม่ดีขึ้นมา จะมีผึ้งนะคะ วิ่งไล่ต่อยเลยนะคะ หลวงปู่ลิ้น ทิมปัญโญ ชะตาเมื่อวันอาทิตย์ที่ 10 กรกฎาคม 2466 ขึ้น 8 ค่ำเดือน 10 ปีชวด มรณะเมื่อวันศุกร์ที่ 19 พฤษภาคม 2515 ขึ้น 9 ค่ำเดือน 7 ปีชวด สิริอายุ 48 พรรษา อ๋อ 48 ปี 27 พรรษานะคะ บริเวณถ้ำนี้ก็จะกว้างนะคะ จะไม่ลึกค่ะ แต่ว่าจะเป็นรอยยาวไปนู่น ทางนู้นก็จะเป็นห้องครัวนะคะ แล้วก็จะเลยจากถ้ำนี้ไปก็จะเป็นถ้ำพระนะคะ ก็จะมีแต่องค์พระพุทธรูปเยอะมากๆ ค่ะ เมื่อปีใหม่นะคะ สาวนวลก็ขึ้นมาสวดมนต์ข้ามปีอยู่นะคะ ตรงนี้เลย ก็รู้สึกมีความสุขมากเลยนะคะ แต่ก็หนาวมากค่ะ ลมก็ลม เป็นสิ่งที่ดีมากเลยค่ะ สาวนวลประทับใจมากเลย โอเคค่ะ สาวนวลก็ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณ FC นะคะ ที่มาให้กำลังใจ ขอบคุณค่ะ